อยากซื้อเก็บเอาไว้ เพราะว่าเขาขายให้เราสิทธิ์แรกไงในราคาห้าร้อยเองเขาขายผมขายให้เขาสามร้อยห้าสิบอ่ะเหมือนบวกเงินให้เขาแค่ร้อยห้าสิบเอง
มันขายได้แต่ถ้ามันไม่มีแก๊งนี่แหละเพราะว่าพี่ต้อง support แก๊ง
แก๊งเรามันก็ต้องให้ยืมด้วยตัวเองด้วยมั้งดิพี่พี่
โอ้
แล้วมึงไม่เอามึงมึงไม่เอากบไปไอเป็ดมาแหกล่ะ
มันเอาแลมโบมาเนี่ยไอโอดี้เนี่ยหลอนจัด
แลมโบมาทำเฮียอะไร
ไอโอดี้ช่วยได้ป่ะสรุป
มึงจะออกยังไง
มันต้องมีแรมครับพี่พี่เปามันต้องมีแรมครับ
เอามอไซค์ไปเอามอไซค์ไปได้ไหมครับมอไซค์อ่ะ
ขอแค่รถไอรถที่เป็นแบนหน่อยครับ
เพราะถ้าตายบริเวณคุกยังไงก็ไปเกิดในตู้เหมือนเดิมถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับเด้ง
ต้องเอามอไซค์
มาตามพี่จุกให้
ต้องมีแรม
มันโดนกี่นาที
ไอโจกโดนกี่นาทีน้อง ที่ที่ออกวอลอยู่แล้ว
มันมึนผมบอกแล้ว
มันอยู่พี่มันอยู่
คุ้มนะใช่ใช่ครับ เออพี่
เราจะเข้ารับมันได้เหรอ
ได้เอาไปได้
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขามาช่วยเอา
อยากจะให้รบกวนช่วย
ใช่
มึงก็มึนมึงก็มึนเหมือนไอ้จุกเลยครับพี่มา
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
อ่าอยากให้พี่รบกวนช่วยช่วยเรื่องรถได้ได้ไหมพี่แบบ เป็นของพี่ผมอาจจะตั้งใจแบบอยากซื้อเก็บเอาไว้ เพราะว่าเขาขายให้เราสิทธิ์แรกไงในราคาห้าร้อยเองพี่เขาขายผมขายให้เขาสามร้อยห้าสิบอ่ะเหมือนบวกเงินให้เขาแค่ร้อยห้าสิบเอง
ไม่ได้ครับ
ผ่อนจ่ายก็ได้นะพี่อันนี้ผ่อนจ่าย
ใครจะเข้าเอาแล้วมา
ให้เขาก่อนสามร้อยห้าสิบที่เหลือค่อยจ่ายเดือนสองเดือนหน้าก็ได้ ไม่เก็บดอกด้วย
ลองรอไหม
รถไอแปดไง
อ๋อที่นู่นที่พีที่นู่นเหรอ
เออ
ก็ดี
รวมเงิน
ผมเป็นแดมเฮกแดมเฮกเขาบอกว่าใครซื้อไอแปดไปตีกับมึงเรื่อยๆบอกเงี้ย
อ่ะจะไม่จะไม่ตีกูเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่มีครับมาเลยครับเบสวัน
กูไม่รู้กูไม่รู้กูบอกกูไม่รู้
มันห้าร้อยล้านเลยนะไอ้ตอด
ไอ้ที่เป็ดอะไอ้ที่รถที่
อะไรนะพี่
ครบเครื่อง
มันห้าร้อยล้านเลยนะเราเติมทีพี่เติมทีสองแสนนี่ยังได้แค่ล้านร้อยกว่าล้าน
ร้อยแปดสิบห้าล้านก็
มันไม่มีปัญหาหรอกถ้ามันไม่มีมันขายได้แต่ถ้ามันไม่มีแก๊งนี่แหละเพราะว่าพี่ต้อง support แก๊งเลยไง
ใช่อยู่อยู่
แก๊งเรามันก็ต้องให้ยืมด้วยตัวเองด้วยมั้งดิพี่พี่
โอ้ล้อเยอะตัวเองเมื่อวานเกาะเกาะเลยในบ้าน
โอ้ผมเหวอเลยผมเอาตรงๆว่าผมผมเหวอเลยอ่ะไอ้ที่อะไรวะ
ตอนนี้เขานัวกันมากพี่พี่มันได้ไหม
โอ้
ผมก็ยังงงอยู่เลยว่าอะไรวะ
แล้วตอนตีได้ข่าวบอกมีเป็นหมื่นมีเป็นหมื่น
ใช่หรอ
เออเราจะตีอ่ะตีไปเยี่ยไม่ถึงครึ่งลี่เลยสัตว์เกาะเหลือสามสิบตัวก่อนในบ้านเหลือสามสิบตัวโอ้กูหลุดเลยเฮีย
พี่ไอ้ยี่ลวด
ทำไม
มันจับพี่จริงนะไอ้รวดอ่ะ
ก็กูบอกกูเหินมาพีทเอาแล้วกูเหินมาแล้วกูออกไงเนี่ย
แต่มันต้องมีแรม
ฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
เนี่ยจุกอะ
เนี่ย
ขึ้นมาน้อง
ตำรวจไอ้โอดี้ก่อนหนีไม่ได้เนี่ย
แล้วพี่ออกไงเนี่ย บอกพี่หน่อย
นั่นแหละก็นี่ไงก็ต้องติดคุกเลยทั้งวันทั้งวี่เลยก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
อ่าไหมพี่ก็จะให้ไอ้คนมันมานี่ไง
ไหนจะมีแรมอะ
กูจะต้องกระทืบตำรวจที่
ไอโอดี้ไอโอดี้มึงเอาตำรวจ
เราสลัดตำรวจเราฆ่าตำรวจได้หรือไม่ได้
ฆ่าได้ไหมจุกเราฆ่าตำรวจได้ปะ
ฆ่าได้แต่ว่าแต่ถ้าถ้าเราแพ้ก็คนที่ไม่ติด
ใส่หน้ากากไหมครับต้องใส่หน้ากากไหม
ใส่ใส่ใส่
ตั้งตั้งลำให้หน่อยตั้งลำให้หน่อย
ทำแรมให้หน่อยครับทำแรมให้หน่อย
ทำแรมอะไรวะอะไรคือทำแรมวะ
แรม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 
มีแต่ฮาร์ดดิสก์เดียวดิไม่มีแรม
ยืนเหินแรมไว้
ซ่อมรถแป๊บ
รถรถพัง
ทำไม่ได้พี่ถ้าถ้าถ้าตำรวจมันอยู่มันชนพี่
ผมไม่ใช่รถกูไม่มีกล่องอีกมีใครมีกล่องเบิ้งอ่ะซ่อมหน่อยดิ
ตำรวจมาอยู่ด้วยตำรวจมาอยู่ด้วย
โอ้กระสุนหมดโอ้งอมดูผมไม่ผมมีเลย
ตอนแรกอะไรตอน
ซ่อมซ่อมไปน้องเอ้าแรมโมมันออกได้นี่
ตำรวจมันจะเล่น
ทำแรมให้หน่อยครับ
อ่ะฮัลโหล
ขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้เต็มบบเลยน้องเออเว้ยเยี่ยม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 สุดยอดสุดยอดเบลิกี้
พี่ตาครับหัวแก๊งหัวแก๊งเก่าผมบอกว่าเขาจะขอตัวละครพี่ไปทำคลิปเต้นปั่นๆได้ไหม
ได้มันมองพี่เป็นตัวตลกหรือเปล่าเนี่ย
ไหนไหน
ไม่ใช่พี่เขา
ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายข้างหลังข้างหลังข้างหลังตอดข้างหลังตอด
ได้พี่ผมจะได้ตอบเขา
ไม่ก็บัฟก็อยู่แล้วน่ะ
มึงถามเขาดิไอ้ดุ๊ก
ว่าไงพี่เขาเปิดร้านเลยนะพี่ที่เขาถ่ายคลิปให้แฟมอ่ะ
เอาให้ตำรวจก่อนนี้เฮีย
เขารู้เรื่องกับมึงไหมน่ะพี่เปามันมันพูดกับพี่พี่รู้ไหมน่ะ
กูไม่รู้เรื่องเลยมันพูดอะไรเนี่ยกูก็โฟกัสตำรวจอยู่เนี่ย
ไปด้วยครับ
ตอดเอาตำรวจนะ
ผมไม่ออกทางนี้ไม่ได้พี่ตอ
อ๋อเธอออกไม่ได้โดนใบตอด
ไม่ได้พี่มันโดนใบนะ
อ๋อเนี่ยไอ้เฮียก็ไม่มีใครบอกกูเนาะ
พี่ตายแล้ว
กูออกมาไหวอ่ะ
เอาตำรวจเอาตำรวจเอาตำรวจ
ได้แต่ตำรวจให้ออกหรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย
พี่ตายแล้ว
ออกได้ไหมนี่ตำรวจ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ให้ออกกัน
เออโอเคไม่ก็ไม่บอกแต่แรกเนาะไอ้เฮียกูก็ออก
แล้วแม่งยิงอีกโอ้โหสุดจัดเนี่ย
กินยาแล้วไปกินยาแล้ว
มันให้มันกินไปด้วยยา <laughs> ไรเอาหนองฟานอะบอกคนในบอลทำอะไรนึงว่าเอ้ยขอเอ้ย
พี่พี่ทำไงแล้วนะ
ขอขอขึ้นนึงว่าน้องให้พี่ขึ้นมันกระโดดออกไปเรื่องอะ
ออกได้ปะวะ
ออกได้พี่
ไหนแรมมันอะ
เฮ้ยพี่ตำรวจหูตีห้าพันครับว้า
แรมไหนมึงเนี่ยแรมไหน
ฝั่งนี้เออฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปเลย
กูเต็มระบบชนคนชนอะไรกูเอามึนเลยนะ
เออ
พี่เออเอารอก่อนพี่
ไปเลยว้ายเนี่ยกูติดคุกต่อแน่เลยตรงเนี้ยเนี่ย
กูโดนไปด้วยไหมเนี่ยกูว่าแล้วกูต้องโดนไอ้ตอดโดน
กูบอกแล้วช่วยมาเงียบๆเนี่ย
โอ้ยเอ้ย
จักรจี้ไม่ทิ้งกันน้อง
คนใส่ชุดคุกตีเลยตีคนใส่ชุดคุกหน่อยดิ
ตาย
ตาย กูเนี่ยตาย
โอ้ยเอ้ย
กูบอกแล้วมันมือในจุกอ่ะ
ช่วยนะกูช่วยไม่ได้เลยว่ะตอนเนี้ยไอ้เหี้ยชีวิตกูแม่งแย่เหมือนกันว่ะ ดูดิ เหี้ยยิงกูเหมือนหมาไอ้เหี้ย
เออ เออ แม่งลูกซองยางยิงมันเนี่ย ตำรวจครับตำรวจมุมมองบักครับ ตำรวจครับมุมมองบัก ดูแลหน่อยครับมุมมองบัก
พี่เปาลุกขึ้นมาสู้
ใครก็ได้ยิงกูออกจากรถหน่อย
พี่เปาลุกขึ้นมาสู้พี่ชายผมบอกแล้วผมบอก
ยิงกูออกจากรถหน่อยยิงกูออกจากรถหน่อย
ในคุกเนี้ยผมเอาตายนะไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นที่อะไรผมเอาหมดอ่ะ
ใครก็ได้ยิงกูออกจากรถหน่อยเอ้ย
เออนั่งตรงนั้นแหละอย่าให้ปากเงียบๆ
อย่าแหกปาก ใครได้ยิงออกจากรถหน่อยครับ
ตรงนั้นแหละเงียบๆอยู่เงียบอยู่เงียบทึบไว้ทึบไว้
มีใครมีสเปรย์ไหมครับผม
ทำพอดีไปทำกับวิวตรงพี่เปาไม้ผูอ่ะเดี๋ยวไปยึด
มีมีใครมีสเปรย์ไหมครับ
พี่ขี่รถเกี่ยวไปเลยแม่
พี่เจจี้พี่พี่มีหรือเปล่า
ใครหื่นเข้ามาน่ะ เอาอะไร
สเปรย์ครับพี่
สเปรย์อะไร
ชุบพี่เปามาทำบุก
ทำน้ำเหรอ
ใช่ครับประหยัดน้ำจะตาย
เปา